สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422
บึงกาฬสีสันผู้ว่าขี่ควายตัวละ 5 ล้าน ชมบูธจัดงานคลินิกเกษตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร
ไตรมาส 3 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เพื่อสนองพระราชดำริและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตร และได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกัน อีกทั้งเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.ในการให้บริการและแก้ไขปัญหาทางการเกษตรอีกด้วย โดยมีนายกฤษฎา พลสิทธิ์ เกษตรจังหวัดบึงกาฬ นายภูมิชัย วิเศษสา นายอำเภอศรีวิไล หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ เกษตรกรในพื้นที่ตำบลนาสะแบง และตำบลใกล้เคียงของอำเภอศรีวิไล ให้ความสนใจมาร่วมงาน และเข้ารับบริการทางการเกษตรมากกว่า 600 คน ณ โรงเรียนบ้านนาสะแบง ต.นาสะแบง อ.ศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ทั้งนี้ การดำเนินโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสอันเป็นมิ่งมงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร
ทรงมีพระชนมายุครบ 50 พรรษา ในพุทธศักราช 2545 มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนเกษตรกรด้วยการให้บริการด้านวิชาการ และการแก้ไขปัญหาทางการเกษตร การจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ในวันนี้ มีพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน มอบพันธุ์ปลา มอบยาและเวชภัณฑ์สัตว์ มอบสารพอดอและพันธุ์พืชปุ๋ยสด มอบพันธุ์หม่อนไหม มอบชีวภัณฑ์กำจัดศัตรูพืช ให้แก่ผู้นำชุมชนและประชาชน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป แต่สีสันของงานในวันนี้ นอกจากกิจกรรมทางด้านการเกษตรแล้ว ปศุสัตว์บึงกาฬยังได้นำควายงามมาโชว์ ให้เกษตรที่สนใจอยากจะเลี้ยงควายงามได้ดู ได้ศึกษา และมีพิธีสู่ขวัญควาย เนื่องในโอกาสวันอนุรักษ์ควายไทย 14 พฤษภาคม จากนั้นผู้ว่านำพวงมาลัยคล้องคอให้กับควายงามทั้ง 4 ตัว ก่อนจะขึ้นไปลองขี่หลังควายงามสักครั้ง พร้อมกับขี่ควายเยี่ยมชมบูธการจัดงาน ด้วยอาการเกร็งๆกล้าๆกลัวๆที่จะตกหลังควาย หลังลงมาผู้สื่อข่าวว่ามีอาการยังไงได้ขี่ควายราคา 5 ล้าน ผู้ว่าบอกรู้สึกเสียวๆ เพราะไม่เคยขี่ควายมาก่อน แต่ก็ได้นะ น้องควายเขาไม่ดื้อ น่ารัก เกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยง ก็แวะมาดูได้ที่ อ.โซ่พิสัย โดยนายณัฐดนัย ชมพูวัฒนา อายุ 52 ปี เจ้าของควายงาม ไร่แสงอรุณฟาร์มควายไทย อ.หวังสะพุง จังหวัดเลยบอกว่า ควายเป็นสายพันธุ์อุทัยธานี เป็นที่รู้จักในฐานะควายยักษ์ ชื่อเจ้ามีบุญ เพศผู้ อายุ 6 ปี มีคนมาให้ราคาค่าตัว 5 ล้านบาท เมื่อ 3 ปีที่แล้ว แต่ยังไม่ขาย ตอนนี้พาเจ้ามีบุญเดินสายผสมพันธุ์จริง ในพื้นที่อำเภอโซ่พิสัย ราคาผสมครั้งละ 3,000 บาท เกษตรกรที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ 081 708 4648
บ่ใหม่ใบเก่าได้เหรอ
ใบมะรุม
โอ้ นี่มะรุม
เมล็ดพันธุ์ผักคะน้ากวางตุ้ง มีแหนแดงด้วย ครับ ลงทะเบียนซื่อๆ
อยู่ในรูปพุ่มสี จันตริเขวิมาเน ที่เป็นต้น รัตเถ
ครับสำหรับกิจกรรม วันอนุรักษ์ควายไทยของจังหวัดบึงกาฬในวันนี้ ได้ทางรัฐบาลได้จัดกิจกรรมวันอนุรักษ์ควายไทย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผู้ปั่นรอผู้ก่อไถนา หา มาอยู่หน้าคู่เอามาอุดหนุนโกกอกอเกลือ มาเน ตนผู้สถิตรักษาอยู่ยังชนบท ตะรุวนะคหะเน ปะไม เคหะ ตนผู้สถิตรักษาอยู่ยัง เฮือนซ่านบ้านซองหัวให้ไปนาตนผู้สถิตรักษาอยู่ยังภาคพื้นแผ่นดิน ในทินที่ราบสูง ชลาภราวิสเม ตนผู้สถิตรักษา
สวมคอนะนายอย่าสวมเขาครับสวมคอครับ
นะครับ โอ้โหนะครับท่านพ่อเมืองบึงกาฬนะครับได้ ขึ้นควายงามนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่จะมีการส่งเสริมนะครับจะมีการส่งเสริม นะครับแม่ชื่อแม่แจ่มแจ๋ว
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์ พระสมุทรและทีมงาน